สรุปเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ป .6 สอบเข้า ม .หนึ่ง เรื่องวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับการสรุปเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ป .6 สอบเข้า ม .หนึ่ง วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตค่ะ ก่อนอื่นนะคะน้องๆลองมาดูแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตก่อนค่ะ แนวคิดแรกที่อยากจะให้รู้จักคือแนวคิดของลามาร์กนะคะ แนวคิดของลามาร์กเนี่ยจะมีหลักการอยู่สองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งกฎแห่งการใช้และไม่ใช้ค่ะ ลามาร์กกล่าวว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ เขาแปรผันได้ตามสภาพแวดล้อมค่ะ อวัยวะใดที่ใช้อยู่บ่อยเนี่ยก็จะมีขนาดที่ขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนอวัยวะใดที่ไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะค่อยๆลดขนาดลง อ่อนแอลงและหายไปในที่สุด กฎข้อที่สองนะคะ เป็นกฎแห่งการถ่ายทอดลักษณะใหม่ที่เกิดขึ้น กล่าวว่าลักษณะที่ได้มาใหม่หรือเสียไปนะคะ โดยอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมนี้ โดยการใช้และไม่ใช้นะคะ จะยังคงอยู่และสามารถถ่ายทอดลักษณะเหล่านี้นะคะ ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้นะคะ นี่คือแนวคิดของลามาร์กนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้แนวคิดของลามาร์กแล้วนะคะ มีนักวิทยาศาสตร์ที่มาพิสูจน์นะคะ แนวคิด เกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตขึ้นมาใหม่แล้ว แต่เราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดของลามาร์กนะคะ เนื่องจากว่า ลามาร์กนะคะก็ได้คิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการขึ้นมาก่อน ทำให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆนะคะ ได้มาต่อยอดได้มาศึกษาต่อนะคะ ตัวอย่าง วิวัฒนาการของลามาร์กนะคะ ที่เขาบอกก็คือ ยีราฟในสมัยก่อนเนี่ยจะมีคอสั้นๆ คอไม่ได้ยาวเหมือนยีราฟในปัจจุบัน แต่เนื่องจากว่ายีราฟเนี่ยจะต้องกิน ใบไม้ที่มันอยู่บนต้นไม้บนยอดสูงๆ ก็เลยจะต้องมีการเขย่งเท้า มีการยืดคอ จนทำให้ยีราฟเนี่ยมีคอยาวขึ้นนะคะ มีคอยาวขึ้นก็เลยทำให้ยีราฟในปัจจุบันเนี่ยเป็นยีราฟคอยาว ซึ่งจริงๆแล้วทฤษฎีนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะคะน้องๆแนวคิดถัดไปนะคะ เป็นแนวคิดของชาญดาวินนะคะ ก็คือแนวคิดการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ ชาญดาวินเนี่ยเขาก็ไปศึกษานะคะ เดินทางไป หลายที่เลยนะคะ ทั่วโลก แล้วเขาก็ได้เสนอแนวคิดนะคะ เกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตขึ้นมา ก็คือการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ข้อที่หนึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ มีลูกหลานได้จำนวนมาก แต่นะคะ ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้ทุกตัว สอง ลูกหลานที่มีอยู่จำนวนมากนี้จะต้องมีการเอาตัวรอดโดยการต่อสู้แย่งอาหารกัน เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีสา- สามารถมีชีวิตแล้วก็สืบพันธุ์ต่อไปได้ สาม สิ่งมีชีวิตมีลักษณะเอาตัวรอดเป็นแบบแปรผันนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วสามารถถ่ายทอดไปยังลูกหลานนะคะ ที่สามารถปรับตัวได้ดีได้ สี่ ก็คือตัวที่อยู่รอดก็จะมีการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อ ส่วนตัวไหนที่อ่อนแอไม่ได้ปรับตัวอยู่ไม่ได้ก็จะมีจำนวนน้อยและหายไปในที่สุด ข้อที่ห้า เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะปรับตัว แล้วก็ปรับตัวได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ในขณะที่ตัวไหนที่มันไม่ปรับตัวเนี่ย มันก็จะหายไปในที่สุดค่ะ อันนี้คือทฤษฎีของชาญดาวินซึ่งได้รับนะคะ การยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปจากบุคคลทั่วไปนะคะ ก็ต้องขอบคุณชาญดาวินนะคะ ที่เสนอแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตขึ้นมา ชาญดาวินก็ได้รับนะคะ เป็นบิดาแห่งวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตค่ะ ถัดไปนะคะ เรามาดูวิวัฒนาการของพืชกันก่อนดีกว่านะคะ วิวัฒนาการของพืชนะคะ มีการสันนิษฐานค่ะว่าบรรพบุรุษของพืชนะคะ เป็นสาหร่ายสีเขียวนะคะ ซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อหลายร้อยล้านปีมาแล้วนะคะ แรกเริ่มนะคะ วิวัฒนาการของพืชเนี่ย ก็จะเป็นพืชนะคะ ที่ยังไม่มีเนื้อเยื่อลำเลียงนะคะ ยังไม่มีเมล็ด ยังไม่มีดอกนะคะอ่ะ เริ่มแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีคาโรไฟต์นะคะ กำเนิดพืชบกนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นพืชที่ไม่มีเนื้อเยื่อลำเลียงนะคะ ถัดไปนะคะ ก็จะเริ่มปรากฏพืชที่มีเนื้อเยื่อลำเลียงนะคะ แล้วก็เริ่มปรากฏเป็นพืชที่มีเมล็ดนะคะ แต่ก่อนจะมีพืชที่มีเมล็ดเนี่ย ก็เป็นพืชไม่มีเมล็ดก่อนนะคะ แล้วพอเป็นมีเมล็ดนะคะ ก็จะเป็นพืชเมล็ดเปลือยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นพืชที่มีดอกนะคะ นี่คือวิวัฒนาการของพืชนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลานะคะ หลายร้อยล้านปีเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงวิวัฒนาการของมนุษย์ค่ะ วิวัฒนาการของมนุษย์นะคะ เราจะเริ่มที่ตรงนี้ค่ะน้องๆ ตรงนี้นะคะก็คือออสตราโลพิติคัสนะคะ หรือว่าเป็นมนุษย์วานอน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีวิวัฒนาการนะคะ วิวัฒนาการไปเป็นแอฟริกานัสนะคะ ก็ยังคงเป็นมนุษย์วานอนอยู่ดีนะคะ เป็นมนุษย์วานอน และนะคะ นอกจากเป็นมนุษย์วานอนเนี่ย ก็จะมีวิวัฒนาการนะคะ กลายไปเป็นมนุษย์ยุคแรกเริ่มนะคะ หรือว่าเป็นมนุษย์ดึกดำบรรพ์นะคะ มนุษย์ดึกดำบรรพ์ก็จะเป็นนะคะ เป็นมนุษย์ตรงนี้นะคะ ก็คือ Habilis นะคะ เป็นมนุษย์แรกเริ่มเลย เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์นะคะ กับนะคะ Homo ergaster นะคะ ก็เป็นมนุษย์แรกเริ่มเหมือนกันนะคะ ทีนี้ Homo ergaster นะคะ กับ Habilis นะคะ เขาก็จะเป็นคู่แข่งกันนะคะ เป็นคู่แข่งกันเลย ทีนี้ Homo ergaster นะคะ ก็จะมีการวิวัฒนาการนะคะ พัฒนามาเป็น Erectus นะคะ เป็น Erectus ตัวนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เนื่องจากว่า Habilis นะคะกับ Homo ergaster เนี่ยเขาเป็นคู่แข่งกันใช่ไหมคะ หลังจากนั้นตัว Homo ergaster เนี่ยก็มีการพัฒนาต่อยอดออกมาอีกนะคะ ออกมาเป็น Homo sapien นะคะ Homo sapien ซึ่งก็คือมนุษย์ในปัจจุบันของเรานั่นเองนะคะ นี่คือมนุษย์ปัจจุบันเลยค่ะ เป็นมนุษย์ปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็น Homo sapien อันนี้เลยค่ะ แล้วก็มีนะคะตัวสำคัญอยากจะให้น้องๆนะคะรู้จักนะคะ อันนี้อ่าก็คือ Neanderthal นะคะ Neanderthal เนี่ยเมื่อก่อนนะคะก็เป็นกลุ่มมนุษย์ที่ใกล้ชิดนะคะกับมนุษย์ปัจจุบันของเรามากที่สุดแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็หายสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขาก็เป็นคู่แข่งนะคะกับโฮโมเซเปียนของเรานะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็เหลือเพียงแค่โฮโมเซเปียนนะคะ นี่คือวิวัฒนาการของมนุษย์ ซึ่งคำว่ามนุษย์นะคะในบริบทของวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยก็จะหมายถึงมนุษย์ที่อยู่ในสกุลโฮโมเท่านั้นนะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับมนุษย์ปัจจุบันของเรามากที่สุดแล้วค่ะ วิวัฒนาการของสัตว์นะคะ สัตว์เนี่ยนะคะเริ่มต้นเนี่ยสัตว์หลายเซลล์นะคะ พวกแรกที่เขาพบเจอนะคะ ที่เจออยู่ในทะเลเนี่ยเมื่อประมาณ หกร้อย ล้านปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ จากหลักฐานนะคะก็พบพวกฟองน้ำนะคะ แมงกะพรุน พวกหอยปากเป็ดนะคะ หนอนที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ แล้วก็พวกปะการังนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มันไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ แล้วนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็สันนิษฐานค่ะว่าสัตว์นะคะ ตัวสัตว์หลายเซลล์ที่เกิดขึ้นมานี้นะคะ ก็มีวิวัฒนาการนะคะ จากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะอ่าสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานนะคะ ว่ามันมาจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ มีวิวัฒนาการเป็นสัตว์ต่างๆ จนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ พวกแรกนะคะ ที่พบก็คาดว่ามีอายุประมาณ ห้าร้อย ล้านปีนะคะ ก็จะเป็นพวกปลานะคะ ที่มันไม่มีกระดูกขากรรไกรนะคะ เราก็มาดูนะคะวิวัฒนาการของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะเราบอกว่าบรรพบุรุษของเขานะคะก็เป็นปลาที่มันไม่มีขากรรไกรนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ย สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะก็เป็นกลุ่มปลานะคะออสตราโคเดิมนะคะออสตราโคเดิมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกสิ่งมีชีวิตนะคะพวกนี้เขาก็มีการพัฒนาเพื่อที่จะดำรงชีวิตเพื่อที่จะให้อยู่รอดนะคะเริ่มต้นจากเป็นปลานะคะหลังจากนั้นเนี่ย พอเป็นปลาไปแล้วนะคะก็มีวิวัฒนาการพัฒนาเพื่อที่จะให้ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะก็มีการพัฒนาย้ายขึ้นไปอยู่บนบกบ้างนะคะหากินบนบกบ้างจนพัฒนานะคะกลายไปเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่มีความหลากหลายนะคะเยอะแยะไปหมดเลยในปัจจุบันค่ะ ต้องบอกน้องๆก่อนนะคะว่าความแตกต่างนะคะระหว่างลิงกับมนุษย์นะคะมีความแตกต่างกันนะคะน้องๆหลายคนเนี่ยยังคิดว่ามนุษย์เรานะคะมาจากลิงนะคะอยากจะให้น้องๆนะคะกลับไปทบทวนนะคะเมื่อกี้นะคะอีกสักครั้งหนึ่งนะคะที่บอกว่าวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะมาจากไหนน้องๆเห็นไหมคะว่าวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยไม่ได้พูดถึงลิงนะคะแต่ว่าเขามีบรรพบุรุษนะคะที่มีลักษณะที่คล้ายกันนะคะแต่ไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันนะคะมีบรรพบุรุษเริ่มต้นแรกๆเนี่ยอาจจะมาจากแหล่งเดียวกันแต่มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะทีนี้น้องๆลองดูความแตกต่างนะคะของลิงและมนุษย์นะคะ ลิงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นลิงที่มีหางกับลิงที่ไม่มีหางนะคะแล้วก็จะเป็นพวกมนุษย์นะคะน้องๆก็จะเห็นว่าลิงนะคะที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดก็คือลิงอะไรคะ ลิงชิมแปนซีนะคะเขาก็เลยเป็นลิงที่มีความฉลาดนะคะมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะลิงกับมนุษย์เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันโอเคไหมคะแค่มีความคล้ายคลึงกันนะคะมีความคล้ายคลึงกันแค่นั้นเอง สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะลิงที่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุดนะคะก็คือลิงชิมแปนซีนะคะก็มี ดี เอ็น เอ ที่ต่างกันเพียงแค่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะแต่จริงๆแล้ว ญาติสนิทนะคะของมนุษย์เรานะคะไม่ใช่ลิงชิมแปนซีนะคะแต่เป็น อะไรคะน้องๆจำได้ไหมคะ มนุษย์นีแอนเดอร์ทานนะคะเป็นมนุษย์นีแอนเดอร์ทานซึ่งก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะก็เป็นมนุษย์ที่เป็นคู่แข่งนะคะกับมนุษย์นะคะโฮโมเซเปียนของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะน้องๆที่น้องๆควรจะรู้จักแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ